เอาเลยครับก็สวัสดีครับผม Kaizer วันนี้มือกับเกม Lost in Play ก็มาลุยกันต่อเลยนะจาก part ก่อนคือเราเจอกับเกมลินที่มันขี่นกกระสายักษ์นะ <laughs> จนเรามาตกอยู่ที่นี่นะเป็นเรือเหมือนของพวกไวกิ้งอ่ะใช่ไหม ไหนลองกดสิ โอ้ย
Eh.
อ๋อตกมารอดได้ยังไง <laughs> พี่นี่ก็เล่นไปเรื่อยนะฮะ อะไรจะโชคดีขนาดนั้นตกมาบนเรือได้นะ อย่างนี้ก็ต้อง
Porti tuki.
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ก็คงต้องไปเรื่อย <laughs> เอ๊ะเฮ้ยฉลามฮะ <laughs> มีฉลามด้วยเหรอ โอ้โหจินตนาการล้ำลึกนะฮะ เฮ้ยใช่หรือเปล่าโอ้ว่าละ
Mm.
<laughs> เป็นแฟรี่ลุงคนนี้อีกแล้ว ยังไงเนี่ยแฟรี่ลุงมีอะไรมาให้เหรอ
Kalmike.
สวัสดี
Panagri tahoilekun.
คุณรู้ทางกลับบ้านไหม นั่นสิอ๋อขอคิดป๊อบหนอ อยากกลับบ้านใช่ไหม
Axiola boheya, kolimagam aloyonoto hoi,
คือว่ามันจะมีประตูกบอยู่นะโอ้โห
ala leora. Jose kezezuta na.
อ๋อไกลอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลใช่ไหมอ๋อ
Mm.
ให้แผนที่กับเรานะฮะ
Chakapuna.
โชคดีนะหลานโชคดีครับ
Chakaluma.
มีแผนที่
Prokti hui.
นี่คือตรงที่เราอยู่โอ้โหโอ้โห
Shutsi arungilani. Kuchileiki.
แล้วดูกว่าจะไปถึง
Hoilekun.
ต้องผ่านสัตว์ประหลาดตั้งหลายตัว
Polita Sheila.
โอเคแต่อย่างน้อยก็รู้ทางกลับบ้านนะฮะไปล่องเรือไปได้เหรอ <laughs> ถ้าล่องเรือกลับอ่ะมันจะเป็นยังไงวะอยากรู้อ่ะล่องเรือกลับ เอ้า
Boina boini coini.
อะไรเนี่ย
Hui boli hui.
ไหนเก็บสิบุ รีบุรี
To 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 to.
<laughs> ไหนขอหยิบหน่อยโอ้ยมันคือคราเคน อ๋อ อะไรเนี่ย <laughs> คราเคนละครหุ่นมือได้ไง
To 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 to.
เราต้องหาทางจัดการกับไอ้คราเคนตัวนี้นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องสำรวจพื้นที่รอบๆก่อนนะโอเคเดี๋ยวไปเรื่อยๆละกัน ดูซิมันจะมีอะไรไหม แต่ผมว่ายังไงมันต้องได้กลับไปอ่ะนะฮะเพื่อที่เราจะไปหยิบของเฮ้ย นี่นะ เอาได้ไหม ไม่ได้นะก็ไปต่อแล้วกันเฮ้ย มีตัววอลลัส <laughs> กับนก
E proctoko.
กำลังเล่นหมากรุกกันสวัสดีครับ
Torte ugilani pu.
คุณรู้ทางไปเกาะไหมโอ้ทางนั้นเหรอโอ้โชคดีเนาะแล้วนี่ล่ะ เป็นสมุด สารานุกรมแมลงนะฮะ โอ้ เฮ้ย ผมคุ้นๆสัตว์ตัวนี้ว่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นปลาที่อยู่ในทะเลลึกนะฮะถ้าเกิดเราเอามันขึ้นมาบนบกเนี่ยมันจะตายในทันทีนะเพราะว่าแรงกดบนบกกับใต้ทะเลมันต่างกันเกินไปนะฮะ นี่ก็เป็นแมงกะพรุนอะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้โหปลาตัวนี้โคตรยักษ์อะแล้วคือจะสื่ออะไรวะ <laughs> คือจะสื่ออะไรกันแน่ บางทีอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตนะฮะดูอ่านดูบ้างก็ดีโอเคเรียบร้อย ลาก่อนครับโอเค แล้วไอ้ปลาหมึกตัวนั้นเราจะได้กลับไปไหมเนี่ย มีเก้าอี้ตรงนี้ด้วย <laughs> ไปฮะโอเคออกเรือได้ฮัชชีดีนะเซ่ฮัชชี <laughs> เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ละ เกาะมหาสมบัติ
Ooh.
อู้ ไหนขอเปิดดูซิ อ่ะ เอ้ย เอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมันเป็นปลาเหรอเนี่ย เอ้า มันหลอกล่อคนให้มาติดกับ
Koralora. Kasi lati.
คายออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่ เอ้า น้องโดนกินไปแล้วเอายังไงดีอ่ะ
Nabidin bubi.
ต้องใช้เครื่องหายใจใต้น้ำ ไอ้นี่มันก็ไม่ให้
Puchita la pukululu.
น้องอยู่ในกระเพาะของมัน โอ้โห โอเคต้องกลับไปนะฮะ โอ้ดีนะมี fast travel ให้
Chup kalai.
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะ
Torte huha.
พอจะรู้วิธีเอาน้องออกมาไหม อ๋ออาจจะต้องใช้ปลานะ ปลาเหรอ แล้วจะไปเอาปลาจากไหนอะดี
Chup kalai. Torte huha.
โอ้โห ยากตรงนี้แหละโอเคผมว่าทางเดียวของเราตอนนี้ก็คือต้องกลับไปขอความช่วยเหลือจากปลาหมึกนะ ไปก็ไปวะแถวนี้มีปลาไหมวะ ไม่มีโอ้ยเวรจริงๆเลยน้อง <laughs> ไม่น่าอยากได้สมบัติเลยฮะ นี่ไงปลา <laughs> เดี๋ยว
Kajenge.
เฮ้ยสวัสดีคุณปลา
Pakajunu bibiri.
ขอนั้นได้ไหมอ่ะที่หายใจใต้น้ำอ่ะ อ๋อปุ๊ก อ๋อเอาไปดู <laughs> โยนอัดหน้าเลยอ่ะโอ้ยอย่างไรก็ได้มาแล้วหนึ่งอันแล้วปลาหมึกอ่ะยังอยากคุยกับเราอยู่ไหม อ่ะ เอ้ยโอ้ยยังไม่ให้เหมือนเดิมนะฮะ
Huh?
ไม่ให้ของฉัน ให้ตายเหอะ <laughs> โอเคไป fast travel ให้หน่อย ได้มาแล้ว
Chup kalai.
สวัสดีค่ะ
Torte huha.
รู้วิธีช่วยน้องไหม โอเคไปหาปลานะอ๋อนึกว่าเอาปลามาให้มันกินนะไม่ใช่โอเคตอนนี้เราก็ได้ที่ดำน้ำมาแล้ว โอ เค
Nabidin bubi.
คราวนี้ก็ต้องใช้ดำน้ำใช่ไหม ตรงนี้เนาะชึบ โอเค ดำน้ำทำอะไรเดี๋ยวคอยดูนะฮะอ๋อเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยว <laughs> มีคุณลุงอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะโดนกินมาก่อนหน้านี้มีส้วมให้พร้อมนะอันนี้คือเราต้องทำอะไร อ่ะฮะเราเล่นเป็นน้องได้ด้วยนะเยส puzzle สร้างสรรค์มากนะฮะ นี่ล่ะ อุ้ย เดี๋ยวอะไรติดอยู่ เหมือนเป็นหุ่นโจรสลัดนะฮะหยิบออกมาสิ เอ้ยอุ้ย ไม่ได้หนึ่งอยู่ที่นี่เอ้า อ้าว <laughs> อันนี้เป็นรูตูดมันเองเหรอแล้วนี้ล่ะ คุยกับลุง สวัสดีครับทำอะไรอยู่อ่ะตกปลาอะไรอยู่ นอนต้องการนอน อันนี้ล่ะฮะ กดเปลี่ยนได้เหรอ แล้วต้องเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ไหม อือฮึ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะสัตว์ทะเลพวกนี้เหมือนผมเคยเห็นที่ไหน <laughs> จำสารานุกรมได้ไหมฮะอันแรกมันเป็นแมลงใช่ไหม แมลงอันไหนวะ ตัวแรก จำได้อ่ะอันแรกเป็นแมลงเว้ย แมลงอันนี้มั้ง แล้วอันนี้ จำไม่ได้อ่ะเราอาจจะต้องกลับไปดูนะ แต่ลองมั่วๆดูก่อนละกัน <laughs> บางทีอาจจะได้ ต้องกลับไปดูฮะไม่งั้นเราน่าจะจำไม่ได้นะ โอเคกลับไปดูกัน <laughs> ลืมโอเค ต้องเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงหลายรอบแน่นอนเนี่ยไปเนี่ยอุ๊ย <laughs> น้องน่ารักมากนะผมแอปโปรสีแดงไปโอเค ต้องมาเปิดสารานุกรมดูนะฮะ นี่ไงการเรียนถึงสำคัญโอเคก็คือปลาตัวสุดท้าย ปลาตัวนี้ตัวที่3หรออันนี้ตัวที่2 1เอ๊ะแล้วอันนี้ล่ะ <laughs> แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะตัวแรกหรือเปล่า เอ๊ะก็ไม่เข้าใจว่ะกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละวันนี้เลยโอเคคราวนี้เราก็ดำลงไปเลย มา ผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเว้ย อันนี้เราต้องเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนเป็นปลาเนาะ ตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็ ยังไม่ใช่อีกเหรอ เดี๋ยวก่อนแล้วเราทำอะไรกับส้วมได้ไหม ไม่ได้ นี่ล่ะข้างบน ได้ไหม เออ ต้องมีไม้กวาดเฮ้ยเนี่ย เนี่ยตุ๊กตาเอ๊ะ หนอนนี่ไงหนอน <laughs> โอเคเก็บหนอนสิ อ่ะฮะ คราวนี้เราก็ ใช้หนอนได้ไหม ผมขอลองกลับขึ้นไปก่อนละกันนะ เพราะว่าเราได้หุ่นไม้อ่ะผมจำได้ว่าปลาหมึกอ่ะมันชอบเล่นพวกหุ่นมืออะไรพวกนั้นใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมจะลองกลับไปหาปลาหมึกก่อนละกัน นะฮะมานี่ไง <laughs> ลองดูเราอาจจะต้องการคำใบ้มากกว่านี้นะอ่ะเอาไปเจ้าปลาหมึก นี่ไงอยากได้ไหมเอามาแลกกันขอขวดหน่อย
Shapakalala.
โจโลโลวายนะเอา กลัวโจรสลัดเหรอเนี่ยโอเคงั้นก็ขอขวดนี้เลยละกัน นี่ไง เสร็จเรา หยิบมาเลย เปิดดูซิว่ามีอะไรอยู่ ฮะ อะไรนะ แมลง โอ้ แมลงไง ใช่แล้วเราต้องมีแมลงก่อนเว้ย ได้แมลงมาแล้ว <laughs> แมลงต้องเอาไว้แบบ เดี๋ยวนะแมลงล่อหนอนได้เหรอวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันขอเปิดสารานุกรมดูอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ เข้าใจละมันจะช่วยเปิดเผยคำใบ้ให้เราเว้ย ใส่แว่น <laughs> สองเอ้ยนี่ไงโอ้โหง่ายเลยคนนี้ แมลงช่วยส่องแสงทุกอย่างโอ้เข้าใจละ รู้แต่ว่าอันนี้อันดับ2เว้ย แล้วอันดับ3ล่ะอันดับ3อยู่ไหนปึ๊บอันดับ3โอ้โหเว้ยเกมแม่งจีเนียสว่ะโอเคอันนี้ล่ะ อันดับ4อ่ะฮะ อันดับ1อันนี้ล่ะกระดูกมีอะไร4 3 2 1ผมว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นนะ ขอดูอีกทีแล้วกัน อันนี้1 อันนี้4โอเคพอจะเข้าใจละว่าอันไหน1อันไหน3อันไหน2มั้งนะ <laughs> ลองมั่วๆไปดู1ต้องเป็นในตัว ปลานั้นใช่ไหม อ่ะเปิบเปิบเปิบ เปิบไม่ใช่ อ๋อผมว่า1น่าจะเริ่มจากตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นหัว น่าจะอย่างนั้น โอเค หญ้าทะเลนี้หรือเปล่าวะ มันคล้ายกันมากเลยอะ เดี๋ยว <laughs> มันคล้ายกันมากอะจำได้แต่1กับ4เนี่ย4ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นอันนี้ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้อะประมาณนี้ป่ะแม่งแบบคล้ายๆกันอะ2กับ3ขอกลับขึ้นไปดูแป๊บอันนี้2โอเค2 3เอ๊ะ ก็เหมือนจะถูกแล้ว แต่ว่ามันมีอะไรผิดพลาดไป อ๋อมันมีอะไรมากกว่านั้นเหรอนี่แหละเอ้ยนี่ไง สำเร็จ <laughs> รวมกันเป็นสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล ยังไงคราวนี้ก็เอ้าเรากลายเป็นตัวนี้ <laughs> เอ้านี่คือตัวเราเหรอเนี่ยนี่ไงได้หนอนมาแล้ว เอาไปเลย โอเค โอ้โหอยู่ดีก็กลายร่างอย่างเอา part นี้มันว่ะผมชอบในไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเขาอะนะฮะคิดดีมากเอาให้ลุงไปเลยได้ไหม ยังไง โยนให้ยังไงวะ อ๋อต้องเอาให้เจ้าตัวนั้นกินนะฮะ โอเคงั้นก็กลับขึ้นไป นั่งคิดนานเลยนะ <laughs> จริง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  ฮะโอเคชึบ มา ชึบงำได้เลยนี่ไงได้หนอนมาแล้วหนอนไม่เชียว <laughs> โอเค คราวนี้เราก็ดำไปดูนะฮะปึ้ง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง <laughs> มาคราวนี้ก็ เล่นเป็นน้องชายนะไม่รู้น้องชายหรือพี่ชายนะ ผมขอเรียกว่าน้องชายแล้วกันอ่ะ บาย นี่ฮะ
Chimuna go train.
หนอนของคุณชึบ โอ้ ขอบใจมากนี่ไงเดี๋ยว นี่ลุงตกอะไรเนี่ย <laughs> ผมอยากรู้จริงๆ ถังเล็กๆอ๋อ อ้าวได้ไม้ดูดซ่วม ได้ปลามาด้วยอ่ะ2 อันเลยขอบใจฮะ แล้ว เราจะใช้ยังไงใช้กับส้วม <laughs> ไม้ดูดซ่วมก็ต้องใช้กับส้วมนะเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมีกุญแจโอ้ยแย่มาก แล้วปลาใช้กับอะไรวะ นี่เหรอ อ่ะนี่ไง ปล่อยปลา แล้วน้องก็ได้ปลา แล้วกุญแจ ผมว่าปลาน่ะต้องให้ตัวนั้นกินหรือเปล่า ไม้กวาดต้องใช้ไม้กวาดสินะ อ๋อ
Shmunzi Luki.
ผมว่าในกล่องอ่ะต้องมีไม้กวาดเว้ย งั้นผมว่าเรากลับขึ้นไปดูตรงกล่องดีกว่า ก็น่าจะเป็นจุดเดียวละ ไม่ได้แฮะ อาจจะต้องกลับไปคุยกับนกกระสาหรือเปล่า โอเคนกนางนวล <laughs> อันนี้มันนกนางนวลนี่ไงว่าละนี่ใช่ไหมปลาที่คุณอยากได้น่ะ ว้าว โอ้ยเอาวอลัดแยง โอ้ยไอ้เวนนี่ต้องโดนดิ ตูม ชาโดเคนเรียบร้อยวิ่งงำอร่อย มาลองเล่นหมากรุกชนะฉันให้ได้สิอีกแล้วเหรอ เกมปูนะ เคลื่อนย้ายได้ หมายความว่าไงขออีกทีสิ ยังไม่เก็ต อ่ะฮะต้องเรียงสี่อย่างนี้ถึงจะชนะ อ่ะฮะ สามารถเลื่อนได้ <laughs> ต้องเอาปูมาเรียงกันเป็นหนึ่งแถวให้ได้นะฮะ แล้วเราจะเริ่มยังไงเราอ๋อแล้วปูสีส้มนะอ่ะโอ้โอ้ เข้าใจอุ้ยทำไมมันเดินไกลจัง ดูดิ เดินโคตรไกล ปุ๊บ อ๋อเข้าใจละอุ้ย หน่อยแน่เก่งนักนะ <laughs> เก่งนักนะ นี่ไงมาตรงนี้ โถ่เอ้ย นี่ไงแล้วก็มาตรงนี้ อุ้ยอ๋อเราต้องตองสี่ให้ได้ใช่ไหม เวียนเอ้ยโดนเล่นแล้วไงเอานี่ไงโอ้โห <laughs> โดนล้อเลียนเลยเวียนเอ้ย ฮ่าชนะใสๆขอ rematch ได้ไหมถ้างั้นนะ ชอบมินิเกมไม่ซ้ำกันเลย ผมจะชนะยังไงเดี๋ยววันนี้
2,000 years later.
โอเคมา ไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้ายเอาดิ มาตรงนี้ แล้วก็ มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ ต้องทำให้มันจนแต้มให้ได้นะฮะ ชึบโอเค แล้วก็ ชึบ กันก่อนละกันนะ ใครจะยอมวะ เฮ้ย ไม่ยอม นี่ขึ้นมาก่อน แล้วก็ชึบ แม่งเดินอย่างนี้ <laughs> เดินโคตร pro player เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า งั้นเราก็ มาอย่างนี้แล้วกันเชื่อละ ทันไหมวะ ขอคิดก่อนเฮ้ยอาจจะทันลองดู อุ๊ย อุ๊ย <laughs> อุ๊ยต้องมาแล้วอ่ะไม่ได้ นี่ไง เกือบละ ยังไงต่อ อย่างนี้แล้วกัน โอเค โอ้โห จุดนี้เรามีโอกาสชนะสูงนะฮะต้องคิดดีๆ ก็ตรงนี้ เฮ้ยชนะว่ะเย้ <laughs> เป็นยังไง ฉันชนะ โอ้ my god ฮ่าฮ่าไปช่วยน้องฉันเลยได้เลยครับ Smarter than a beast นี่ไงฉันฉลาดกว่าเว้ยนี่ไงดึงไปให้เลย ผมว่ามีไม้กวาดอยู่ในนั้นแหละ <laughs> ใช่ไหมไม่น่ามีทอง โอเคขอบคุณมาก มา โอเคคงจะต้องพาละ chapter จริงนะฮะ
Wachi wachi kulu kulu.
จะเปิดกุญแจยังไงก็มีอยู่นี่ไงเอ้าอยู่กับน้อง โอ้ลืมไปเลยต้องไปหาน้องก่อนนะฮะเอ้น้องเอากุญแจออกมาให้หน่อยสิ โอเคต้องเล่นเป็นตัวน้องก่อนลืมส่งกุญแจให้เลย นี่ไง เอาไปเลยพี่นี่ไง แล้วก็ อ่ะขอหน่อย กึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปได้ละความจริงมันควรจะเสร็จได้แล้วนะ <laughs> แต่เราลืมเอากุญแจให้นะฮะไม่เป็นไรเอ้า เวลามีเน็ต กล่องเอาอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> ตกใจหมด โอ เค
Wachi wachi kulu kulu.
มีแล้วมีแล้วมีแล้วโอเค ชึบ เปิดกล่องดูเลยขอดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างในกรึบ
Ooh.
ฮะจานดาวเทียมเนี่ยนะ ใครมันจะบ้าเอาจานดาวเทียมมาใส่ในกล่อง โอ้โห มันน่าจะเป็นหัวรบนิวเคลียร์หรือเปล่าวะ <laughs> ดูดิ สามารถควบคุมได้นะปึงเอ้ยเชียอะไรเนี่ยนี่เราจะไประเบิดสัตว์ประหลาดใช่ไหม ตรงนี้ไปไม่ได้โอ้โห <laughs> บังคับเป็นเกมเลยนะฮะ เฮ้ยหัวรบนิวเคลียร์จะไปถล่มสัตว์ประหลาดไปตรงนี้ได้ไปโอเคถล่มลงมา แบบอยู่ใต้ดินด้วยนะ โอเคต้องผลักตัวนี้หน่อย อ่ะฮะ แล้วก็ขึ้น ไป ลอดช่องตรงนี้อ่ะ ไปฮะ เอ้ยชนไปเด้มันติดอะไรอีกวะ <laughs> ตัวนี้มันติดอะไรขอไปดูสิ ขึ้นหน่อยชึบปื๊บปื๊บปื๊บนี่ไง เป็นไง <laughs> ว้าฉันฉลาดไหมล่ะ จีเนี่ยโอ้ยหลบหลบหลบโอเคแล้วมันก้อนหินนะฮะ ลงก้อนหินขึ้นไปเลยถึงแล้วสำเร็จ แล้วไงต่อ อ่ะก็ควบคุม <laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่หัวรบนิวเคลียร์มันเป็น เหมือนเรือดำน้ำนะฮะ อ่ะ ไหนลองเข้าไปดูซิ นี่เรามาค้นพบความลับของโลกแล้วเนี่ย <laughs> มาถึงเวลาไปถล่มสัตว์ประหลาดปลาหมึก <laughs> อ๋อ มี cutscene ด้วยเพื่อนกับหมาก็ยังไล่กันอยู่นะ ยังไงฮะ อะไรแดงๆนะ อ๋อนี่คือตัวเราแล้วต้องยังไงเอ๊ะ เฮ้ยอะไรวะ ต้องยังไงวะกรึบ ต้องหยิบให้ได้เหรอ ป่าป๊าป่ะ โอเค แล้วก็ไปหยิบ เฮ้ยไม่ทันตลอดเลยอะ ต้องมีอะไรหลอกล่อมันก่อน งั้นเราก็ลงลึกไหม โอ้โหลงลึกได้อีก โอ้ my god อันนี้ล่ะโอ้ยเดี๋ยวได้ลงลึกไปละ เอ้า ที่นี่มันที่ไหน What the fuck เกมทำดีจัด คุ้นๆเหรอไอ้ไฟพวกนี้ <laughs> เหมือนเคยเห็นในเกมไหนสักเกมหนึ่งเราจะต้องทำให้ไฟมันติดใช่ไหม เราจะจับไอ้ตัวนี้ยังไงก่อน no idea เลยฮะไม่รู้เลยว่าจะจับยังไง ในตัวเราก็ เอ้านี่ไงจับได้ละ <laughs> แล้วเราก็เอามาติดใช่ไหมติดหลอดไฟให้มันอะไรเงี้ยได้ไหม โอเคก็มาหยิบแค่นี้ก่อนแล้วกันขอกลับขึ้นไป ไอตัวนี้ล่ะ ไอปลาตัวนี้
Hamichika mamanina.
ต้องใช้โทรโข่ง อันนี้เอาไว้ปิดหู โทรโข่งเหรออ๋อนี่ไงมาปิดตรงนี้ใช่ไหมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วนี่ไงอุดไว้เลยนี่ไงชอบหนีไปดีนัก คราวนี้แล้วก็ จับได้เลย คลิป นี่ไง มันคืออะไรแดงๆไม่รู้เหมือนกัน นะฮะพลังงานสีแดง <laughs> ไปกลับลงไป ต้องใช้โทรโข่งเพราะฉะนั้นผ่านไปก่อน แล้วก็ อันนี้ต้องใช้ยังไงนะ ชึบ ได้ไหมนี่ไง เอาไปเลยพลังงานสีแดงวึง เจอตัวแกละมาเลยโทรโข่งเคลื่อนที่นี่ไงได้แล้วขึ้นไป ชึบ มา เราต้องช่วยน้องเราให้ได้นะฮะ มา รอตื่นได้แล้วไอ้ขี้เศร้า โอ้ยง่วงอ่ะ
Hamini flasha.
ขอดอกไม้ได้ไหม
Amani kubriga flasha.
อะไรติ๊กถูก6อัน ก็คือเอาไปเลยเหรอ อ๋อต้องทำให้ถูก หมายความว่าไงวะ ต้องเรียงเหรอ1 2 3 5เอ้ยไม่ใช่1 2 3 4 5 <laughs> ง่ายจังอ๋อเมื่อกี้แค่ตัวเลี้ยวของจริงมันต่อจากนี้ เดี๋ยว พลังงานเต็มดวงพลังงานเกือบเต็มดวง โอเคพอจะเข้าใจอยู่ แต่เราไม่รู้ว่ามันเรียงยังไงอะดิ อ่ะลองเรียงอย่างนี้แล้วกัน ผมไม่แน่ใจ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อันนี้ล่ะ ใช่ไหมวะ ปึง ไม่ใช่วะผมว่าผมต้องเรียงอะไรผิดแน่นอน เดี๋ยวนะอยู่อย่างนี้ปะ แล้วก็ อย่างนี้ละมั้ง <laughs> หนักกว่าเดิมเดี๋ยว ผมว่ามันอาจจะต้องสลับกันนะ มันอาจจะต้องมาอย่างนี้ปะ แล้วก็แบบรวมเป็นพลังงานบริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็ยังไม่ใช่อาจจะต้องอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ นี่ไง โอ้ เมื่อกี้มันแค่ทูตัวเดียวของจริงมันอยู่ตรงนี้โอเค มาลุยกันเลย ขีดสามขีดอ่ะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะง่ายกว่าเมื่อกี้หรือเปล่า หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะ เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ไม่ยากแค่จับเส้นๆมารวมกัน จึ๊บปึ๊บ สำเร็จ อันนี้จะสร้างจักรวาลเลยไหม ท่านผู้ชมครับผมว่า <laughs> ผมยอมแพ้ว่ะแม่งไม่ไหวจริงๆอะไรวะเนี่ยคือแบบคำใบ้คือแบบน้อยมากคือสีส้มกลายเป็นสีฟ้านี้ โอเคผมว่า ผมขอกดใช้นี่ละกันนะเป็นเหมือนหลอดไฟนะฮะที่น่าจะช่วยคำใบ้เราได้นะขออนุญาตนะปึ๊บ อ่ะขออนุญาตใช้ โอเค เขาบอกมาประมาณนี้นะเอ้ยมัน สลับสีจริงด้วยอ่ะ เห็นปะ ก็คือเขาต้องสลับสีไว้โอเคหัวนี้คือแบบไม่ไหวจริงนะแบบ นั่งงมอยู่นานมาก โอเคอย่างน้อยเราก็รู้ละอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้อ่ะฮะ แล้วไปไงต่อวะแม่งก็บอกมาแค่นี้ <laughs> ต้องสลับสีกันต่ออันนี้ต้องเป็นอย่างนี้เพราะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้อือฮึ เหลืออยู่3อันอะสลับไม่ถูก โอ้โห <laughs> คำใบ้เชี่ยอะไรเนี่ย โอเค จะเอาทำได้เอาดอกไม้ไป อันที่แบบโคตรเคลียร์มาเป็น puzzle ที่แบบไม่ผมนับถือเลยใครทำได้โดยไม่ต้องแบบเปิดคำใบ้เนี่ย <laughs> สุดจริง โอเค อย่างน้อยเราก็ได้มาแล้วมา โอเค มา ยังไงต่อ ว่ายังไง มา น่าจะจัดการมันได้นะด้วยดอกไม้ เอาดอกไม้ไปปีศาจนี่ไงงำหอ ส่งมาให้ทำไมเหรอ แล้วยังไงน้องอ๋อ อันนี้เหรอคือไม้กวาดนึกว่าไม้กวาดมันคือดอกไม้ <laughs> เอามาจักรจี้โอ้นี่ไงเอ๊เฮ้ จักรจี้จักรจี้โอ้โอ้อะไรจักรจี้ <laughs> เพราะเนี่ยพ่นลุงออกมาด้วยโอ้ขอบใจนะ เย้รอดแล้วในที่สุดโอ้โห เย้ <laughs> คำใบปราบเสียน นี่ฮะเดินทางไปตามแสงตะวัน กลับบ้านกันเลยตื่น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 เป็น chapter ที่มันมากนะแล้วก็มีหลาย puzzle ที่ผมชอบแล้วก็มีหลาย puzzle ที่ผมไม่ชอบ <laughs> ก็คืออันสุดท้ายอ่ะไม่อย่างยากโอ้ บ้านมีเขา ว้าวแสงออโรรา อะไรเนี่ยลีเยลหรือไง <laughs> นี่มันเดินทางรอบโลกเลยปะเนี่ย โอ้พระจันทร์ซี่ใกล้ถึงหรือยัง เฮ้ยตรงไปก็ถึงแล้ว เย้ โอ้โห เกมไม่แบบดูใส่ใจนะ แต่คำใบ้เมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะจริงๆ ไม่นะลงโอ้ รอดจากปีศาจตัวนึงก็ไปโดนอีกตัวนึงนะฮะ โอเคโอ้โหมีทีวีให้ดูด้วยตัวนี้ <laughs> ดีจัด ใส่แว่น 3D เลย โอเค โอ้โหอีกกี่ใบเนี่ย 5,000 ล้านล้านไมล์กว่าจะถึงบ้าน <laughs> โอ้โห เชี่ยโอเคก็สำหรับเกม Lost in Play นะไว้เพียงแค่นี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมาก็กด sub สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ